สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เคยูเอ็ม รถบรรทุกมือสองนะครับวันนี้กลับมารีวิวกับรถสิบล้อคอกนะครับคันนี้เป็นคอกนะไม่ดำนะ HINO VICTOR นะครับห้าร้อย ปีห้าเก้านะครับสองร้อยหกสิบแรงม้านะครับสำหรับใครที่เป็นสายคอกนะ ชอบรถล่องนะต้องดูนะครับคันนี้ สภาพของยาง อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่บอกนะครับคันนี้เป็นปีห้าเก้าปีห้าเก้าก็มาพร้อมกับสิบน็อตนะครับแล้วก็ดุมใหญ่ขึ้น อันนี้เป็นคอกนะครับเราไม่ได้ทำสีนะรถมาสภาพยังไงแล้วก็ขายสภาพอย่างนั้นนะครับ นี่คือสภาพของคอกครับ ไม่ได้โหดร้ายนะไม่ได้ยุบไม่ได้บุบ ตามสภาพการใช้งานก็คือมีลอกมีสนิมตามปกตินะครับ อันนี้ก็ส่วนของยางหลังนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วดุมก็จะใหญ่หน่อยนะครับ ส่วนของด้านท้าย ด้านท้ายนี่ก็จะมีไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี นะครับความสว่างไสวไม่ต้องพูดถึงสว่างอยู่แล้ว ขนาดของกระบะคันนี้กระบะคันนี้ยาวอยู่หกเมตรสามสิบนะแล้วก็ สูงอยู่สองเมตรยี่สิบ ฝาท้ายสูงอยู่แปดสิบเซนนะครับ ใครที่มองหา ขนาดกระบะไซส์นี้นะครับ หกเมตรสามสิบ หกเมตรกว่าๆเนี่ยก็เอาไว้เป็นตัวเลือกนะ ก็มีตำหนิบ้างนะครับสภาพการตามการใช้งาน สภาพดีเครื่องดีนะครับ นี่คือโดยรวมของด้านนอกนะแล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านใน ด้านในต้องเอ่อดีด้วย ขับรถแล้วสบายใจเดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าครับ และนี่ก็คือภายในของรถคันนี้นะครับ HINO VICTOR โดยโดยที่เป็น Hino นะเอกลักษณ์ของมันก็คือดีไซน์คอนโซลหน้าที่มันเป็นเหลี่ยมๆคมชัดแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน อ่าคันนี้มีติด จี พี เอส มาให้นะครับ คันนี้มาเป็นเกียร์อีตันนะครับ เดินหน้าแปดเกียร์เกียร์พิเศษหนึ่งเกียร์นะครับถอยหลังหนึ่งเกียร์อีตันก็จะใช้ระบบ ดีดเอานะครับ อ่าปิดประตูหน่อย โอเคแอร์เย็นนะ คันนี้แอร์เย็นนะ ทุกเบอร์ทุกระดับ ลมออกหมดนะ นี่คือสภาพการใช้งานนะครับของเอ่อผู้ใช้งานเก่าปีห้าเก้าไม่ได้ขี้เหร่ แล้วก็ตามสภาพการใช้งานจริงๆ นี่ต้องกด ใช่ข้างหลังสวยสภาพคือเนี่ย ถ้าคนเก่าถ้าเป็นคนรักรถแล้วก็ดูแลรถดีเนี่ยก็จะเป็นสภาพอย่างที่เห็นเลยแล้วเราก็เลือกรถที่เป็นสภาพดีมาอยู่แล้วเครื่องดีสภาพดีน่าใช้ ก็ การใส่เกียร์อะไรเงี้ยเข้าง่ายนะ รถมันนิ่มๆ ก็ไหลง่ายๆนะไม่ได้แบบว่า มีปัญหา อันนี้ขับกันให้เห็นชัดๆเลยว่าเออไม่มีปัญหา ตัวเครื่องเอ่อดี สภาพใช้งานได้ดูดูดีทุกอย่างนะ คันนี้ปีห้าเก้า HINO VICTOR เอ่อสองร้อยหกสิบแรงม้านะครับ ขออนุญาตปิดเสียง <laughs> ปิดเครื่องก่อน สำหรับคันนี้นะครับ
ก็ยังไม่หยุดร้อง
ใช้เวลานิดนึง ไฟหนึ่งเลี้ยงอยู่ โอเคสำหรับคันนี้นะครับเป็น HINO VICTOR ห้าร้อยเอ่อปีห้าเก้า สองร้อยหกสิบแรงม้าราคาที่เราขายนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับคนที่เครดิตดีแล้วก็เอกสารสวยงามนะครับมีประวัติดีประวัติการผ่อนที่ดีนะครับมีรถคันแรกมาแล้วเนี่ยใช้เงินออกรถอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับ หนึ่งแสน บาทจบทุกอย่างถ้าใครอยากได้นะครับก็สามารถติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด เก้า สาม นะครับแล้วก็ มาดูได้ที่เต็นท์เรานะครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีหรือหรือโทรมาสอบถามที่เบอร์แรกนั่นแหละ แล้วก็อยากจะดูรีวิวรถแบบนี้ก็ดูได้ที่ช่อง YouTube เอ่อ เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองนะครับหรืออยากจะดูรูปภาพภาพนิ่งนะครับสวยๆก็ดูได้ที่เอ่อ เค ยู เอ็ม Corporation นะครับเดี๋ยวจะขึ้นเพจขึ้นลิงก์ไว้ให้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ร้อน
ห้า
ลืมบอกไปคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น นะครับ ไม่น้อยไม่มากไม่เยอะ กำลังดีโอเคบ๊ายบาย